จากคนที่ไม่มีอะไรเลยแม้แต่อนาคต บ้านโดนยึด รถโดนยึด เงินจะซื้อข้าวให้ลูกกินไม่มี ต้องเอาลูกออกจากโรงเรียน ภรรยาจะติดคุกเพราะคดีเช็คเด้ง แล้วผมก็ตัดสินใจทำธุรกิจอินดีม ใช่ พี่ก้องแม่งเปิดมาเพื่อ ช่วยพวกเราอะ เออว่ะ คำพูดพี่ก้องนะ ผมจะมาย้ำเตือนให้พี่ยศฟัง ทำไมเราถึงเปิดบริษัทอินดีมขึ้นมา เราไม่ได้เปิดบริษัทอินดีมขึ้นมาเพื่อที่จะให้ผู้บริหารร่ำรวยอย่างเดียว เพื่อจะให้ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่น่าภาคภูมิใจของคนไทย ไม่ใช่ เงื่อนไขแรกของเราเลยคือ อยากจะช่วยให้คนปลดหนี้ได้ เราตั้งโปรเจกต์ขึ้นมาเป็นโปรเจกต์ปลดหนี้ เพราะคนเป็นหนี้มีปัญหาเยอะมาก แล้วเมื่อตั้งเป็นโปรเจกต์ปลดหนี้แสดงว่า เอ่อคนอยากรวยไม่ค่อยอยากเข้ามา คนที่มีสตังค์อยู่แล้วก็ไม่ค่อยอยากเข้ามา ครับ แต่ถามกันตรงๆ ถามกันจริงๆ พี่ๆน้องๆตอบหน่อยดิ ระหว่างคนร่ำรวยกลุ่มหนึ่งกับคนที่มีปัญหาหนี้สินกลุ่มหนึ่ง พี่ว่าในประเทศไทยเราอะกลุ่มไหนเยอะกว่ากัน โอ้โห ไม่น่าถาม รู้กันอยู่แล้ว เพราะเราก็เป็นหนึ่งในนั้น แล้วเพื่อนๆรอบตัว ลองหันซ้ายสิ ลองหันขวาดิ ลองนึกชื่อขึ้นมาดิ เขาเป็นคนไม่มีหนี้สิน หรือเขาเป็นคนที่อยากจะหมดหนี้สิน แล้วพี่ก้องกลัวผมจะลืม ด้วยความที่ผมได้สตังค์มาเยอะ เอาจริงๆ ผมได้เงินเยอะกว่ารายได้ผู้บริหาร ผู้บริหารห้าท่านรวมกัน กำไรจากอินดีมได้ไม่เท่าที่ผมได้เงินมา นั่นแสดงออกมาได้อย่างหนึ่งชัดเจนครับว่าบริษัทแผนการตลาดจ่ายของบริษัทเนี่ยเขาให้ใครมากกว่ากัน เขาให้สมาชิกมากกว่าครับ มันก็เป็นการพิสูจน์ฮะ ว่าเขาเปิดบริษัทขึ้นมา เขาจะต้องมีผลกำไรมีผลประกอบการที่ไม่ทำให้บริษัทเจ๊ง แต่ รายจ่ายส่วนใหญ่ของบริษัทอยู่ที่โบนัสของพวกเราครับ นี่คือหัวใจของเขาเลย นี่คือสิ่งที่บริษัทเขาอยากจะให้สำคัญที่สุดเลย นั่นคือความน่าภาคภูมิใจ มันเป็นหนึ่งในบริษัทที่ออกแบบแผนการตลาดมาช่วยสมาชิกจริงๆ ภารกิจของเราคืออะไร หนึ่ง ปลดหนี้ให้กับตัวเองและครอบครัว สอง ช่วยเหลือทีมงานที่เข้ามาร่วมกับเราปลดหนี้ สาม ช่วยให้คนทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นในในภาคภาคส่วนไหนก็ตามแต่ ช่วยเขาตามกำลังที่เรามี ผมเรียกมันว่าช่วยสังคมครับ เมื่อเราปลดหนี้ได้ เมื่อเราช่วยคนในองค์กรเราปลดหนี้ได้ เราจะมีเหลือ เมื่อเรามีเหลือ เราก็ไปช่วยสังคมได้ ผมมีทีมงานรายได้ที่มีมีตังอยู่แล้วหลักสิบล้านเนี่ย สมัครเข้ามาทำอินดีมเว้ย ผมก็ถามว่าพี่ต้องการปลดหนี้เหรอ เออเปล่าไม่มีหนี้ แล้วพี่ต้องการอะไรที่พี่เข้ามาเนี่ย คือต้องบอกกันตรงๆว่าไอ้เงินที่ผมได้มากับครอบครัวผมเนี่ย ผมทำบุญได้ยังไม่เต็มที่เท่าที่ผมพึงพอใจ ผมช่วยสังคมได้ยังไม่เต็มที่เท่าที่ผมพึงพอใจ แต่เลือกที่จะมาสร้างอินดีม สร้างผลลัพธ์จากอินดีม แล้วก็เอาไปช่วยสังคมด้วยเงินอินดีม และพี่ๆน้องๆอ่ะ มีสามข้อนี้เหมือนผมไหม ถ้าเกิดว่าเรามีเป้าหมายสามข้อนี้เหมือนกันหรือแค่คล้ายๆกัน ผมว่าเราเป็นประเภทเดียวกัน ครอบครัวต้องปลดหนี้ได้ ช่วยให้ทีมงานในองค์กรปลดหนี้ให้ได้ แล้วก็ลงไปช่วยสังคมซะ คุณยศเห็นแก่ตัวเกินไปเปล่า เอาช่วยสังคมมาเป็นอันแรกได้ไหม คือถ้าเกิดพี่ๆน้องๆยังมีหนี้อยู่นะ เห็นแก่ตัวเถอะ <laughs> ตั้งเป้าหมายก็คือจะทำให้ตัวเองหมดหนี้สิน จะช่วยคนปลดหนี้ แล้วก็จะเอาส่วนที่เกินมาส่วนที่เหลือช่วยเหลือสังคมครับ ผมไปนึกถึงวันที่ผมตัดสินใจทำอินดีมวันแรก ที่ ผมไม่มีเงินซื้อข้าวให้ลูกกิน แล้ว ภรรยากำลังจะติดคุกสิ้นเดือน ผมไปนึกถึงวันนั้น มันก็เลย ฮะ ผมเดินทางมาไกล ในอินดีม จากคนที่ไม่มีอะไรเลยแม้แต่อนาคต บ้านโดนยึด รถโดนยึด เงินจะซื้อข้าวให้ลูกกินไม่มี ต้องเอาลูกออกจากโรงเรียน ภรรยาจะติดคุกเพราะคดีเช็คเด้ง ในในเวลาสามสิบวัน แล้วผมก็ตัดสินใจทำธุรกิจอินดีม ใช่ พี่ก้องแม่งเปิดมาเพื่อ ช่วยพวกเราอ่ะ เออว่ะ เอออินดีมแม่งเปิดมาเพื่อเปลี่ยนชีวิตคนแบบผมจริงๆ เปลี่ยนชีวิตคนที่แบบมีปัญหามากๆ แล้วก็ทำให้เขากลายเป็นคนร่ำรวยได้ วันนี้ผมมีรายได้เดือนละเป็นล้านนะพี่น้อง จากวันแรกที่ผมทำจนถึงวันนี้ผมมีรายได้รวมอยู่สามสิบสี่ล้านน่ะ พี่ไม่ต้องมีเงินหลายล้านบาทเพื่อไปซื้อที่ แล้วให้มันกลายเป็น passive พี่ไม่ต้องแบบมีสตุ้งสตังค์มากมายไปซื้อตราสารมาเก็บ พี่ไม่ต้องเป็นเจ้าของโรงแรม พี่ไม่ต้องเป็นคนทำอสังหา พี่ไม่ต้องมีมรดกตกทอด พี่ไม่ต้องมีอะไรเลย พี่ใช้เพียงมนุษย์ นั่นคือสินทรัพย์และทรัพย์สินสำหรับการสร้าง Passive Income ในงานเครือข่าย นี่คือหนทางเดียวของคนจน ที่จะสร้าง Passive Income ได้ คือต้องใช้มวลชนคนใต้องค์กร ใช้แรงมันก็กลายเป็น Active หยุดเมื่อไหร่ก็ตายเมื่อนั้น ใช้แรงมา ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี สี่สิบ ปีแล้ว วันนี้หยุดเมื่อไหร่ตายเมื่อนั้นเหมือนกัน ทรัพย์สินของเราถูกต้องฮะ ขอบคุณนะฮะ สมาชิกทุกคนผู้สนใจทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวอินดีมนะครับ เรามาเริ่มต้นพร้อมๆกันณวันนี้เป็นต้นไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย รักทุกคนนะจ๊ะ